รายชื่อผู้เล่นในทีมกลุ่มที่หนึ่งประกอบไปด้วย หมายเลขหนึ่งจ่าสิบเอกธนโชค บุญรอดหลัง หมายเลขสองร้อยโทสิทธิรัตน์สิงห์ศรี หมายเลขสี่จ่าสิบเอกเด่นเอกสมบัติ ผู้เล่นสำรอง หมายเลขสามพันโทอาจพันธ์ม่วงศรี หมายเลขห้าจ่าสิบเอกประพันธ์ทองพืช ผู้จัดการทีมพันเอกรุ่งสยามเพิ่มมี ผู้ฝึกสอนสิบเอกจันทลิศผู้แก้ว รายชื่อผู้เล่นในทีมกลุ่มหกหมายเลขสิบห้าจ่าสิบเอกชัยพลก้อนใส หมายเลขสิบเอ็ดจ่าสิบเอกจิรเดชกองทอง หมายเลขยี่สิบห้าจ่าสิบเอกเอกเอกศักดิ์ขับทอง ผู้เล่นสำรองหมายเลขสิบจ่าสิบเอกสมจิตใจดี หมายเลขหนึ่งร้อยโทวุฒิชัยจอมสายพันธ์ผู้จัดการทีมร้อยเอกประวัติแปลงนาคผู้ฝึกสอนจ่าสิบเอกจาตุรงค์บุญจ้อยและจ่าสิบเอกภาคินบริโภคทรัพย์
ขออภัยผู้ตัดสินค่ะ รายชื่อคณะกรรมการผู้ตัดสินในสนามที่หนึ่งผู้ตัดสิน อาจารย์ธราวุฒิ กาญจนาวณิชผู้ช่วยผู้ตัดสิน อาจารย์สมศักดิ์สุขจันทร์ผู้ตัดสินกำกับเส้น อาจารย์เศรษฐพงษ์ตั้งพานิชและอาจารย์นิติพงษ์น้ำในเมืองทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
เอาครับสวัสดีครับผมสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ครับเราอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเพชรเอ่อจังหวัดพิษณุโลกครับ ก็เป็นในประเภททีมเดี่ยวชายรุ่นอาวุโสนะครับระหว่างทีมกลุ่มที่หนึ่งเจอกับกลุ่มที่หก กลุ่มที่หนึ่งมาในเสื้อสีขาวนะครับส่วนกลุ่มที่หกก็มาในเสื้อสีน้ำตาล อ่อน กลุ่มนี้พี่พี่ปุ้ยกับโน้ตนะ มาเล่นใน ลงประเภทอาวุโสนะทีมเดี่ยว อยู่อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่สองนั่นเองครับ มาดูว่าฝีไม้ลายมือของรุ่นอาวุโสกันนะในการแข่งกีฬาภายในกองทัพบก ระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มหก กลุ่มหนึ่งก็กองทัพภาคที่หนึ่ง กลุ่มหกก็เป็นกลุ่มของ หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศนั่นเองครับ อ๋อ ฟาดลูกนี้ ยังขึ้นฟาดได้อยู่นะฮะแหม สี่สิบอัพขึ้นแล้วนะครับ กลุ่มหกได้แต้มนะครับหนึ่งต่อศูนย์ เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของกลุ่มหนึ่ง หนึ่งเท่าครับ กลุ่มหนึ่งเสิร์ฟมา ที่ที่หมายเลข เอ่อ สิบห้านะครับกลุ่มหกเปิดศีรษะแตกไปครับ กลุ่มหนึ่งได้แต้ม หนึ่งต่อสองครับกลุ่มหกเสิร์ฟมา เสิร์ฟตัดไปลูกนี้เอาเปิดได้ก็ยกมาล้นนะ เอาละ ขึ้นไปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมา จังหวะสกิดลูกได้ดี
สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อประเภทเดี่ยว กีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ในสนามที่สองเป็นการพบกันระหว่างทีม
สกอร์สองเท่า
กลุ่มที่แปดกองทัพบกส่วนกลางพบทีมกลุ่มที่สี่กองทัพ
เอายกขึ้นมา แล้วลูกนี้
สนามที่สี่
ว่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งหกทีมลงสู่สนามค่ะ
เป็นแต้มของกลุ่มหกครับ สามต่อสอง เสิร์ฟข้ามมาลูกนี้ ยกมา แล้วโอ้โห ยังขึ้นฟาดได้ดีครับ เป็นแต้มครับ กลุ่มหนึ่ง สามเท่าครับ กลุ่มหนึ่ง ตัดหยอดลูกนี้ช้าๆแล้วลูกนี้แม่ยังค่ายครับเปิดมาได้ดีแล้วโอ้โห
รายชื่อนักกีฬา
จังหวะจะเปิดลูกฟาด
แปดประกอบไปด้วย
ออกข้างครับ
ร้อยโทอภิเดช จงพล หมายเลขสี่จ่าสิบเอกปรีชา หลีเฮง หมายเลขสอง
สามต่อสี่ครับ
ศักดิ์เดชรักษา
กลุ่มหกเสิร์ฟครับตามหนึ่งแต้ม
หมายเลขสาม
เสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดมาได้ดีครับแล้วจ่ายมาแล้วลูกนี้ เหยียบลูกนี้ยังไงจ๊ะ ไม่ข้ามนะครับ โดนสกัดกั้นรู้สึกว่า
รายชื่อนักกีฬา
ยังไงเนาะ
ประกอบไปด้วย หมายเลขสามจ่าสิบเอกวัน
อ๋อ เป็นแต้มของกลุ่มหกนะจ๊ะ
หมายเลข อาสาสมัครทหารพรานวิโรจน์ ไพชำนาญ หมายเลข
ก็เป็นรุ่นนี่อายุสี่สิบอัพขึ้นนะ
ผู้เล่นสำรองหมายเลขห้าพันตรี
เสิร์ฟมาเปิดเข้า อย่าแย่งกันจ้ะแล้วปาดไปลูกนี้ยังแกะมาได้ครับจ่ายมาแล้วลูกนี้แม่ขึ้นไปฟาด เป็นแต้มครับ
สองจ่าสิบเอก อิสริน ธนูสา
รายชื่อคณะกรรมการผู้ตัดสินในสนามที่สอง
สี่ต่อห้าครับโอ้ แต้มคือว่าสูสีนะ
ตัดสิน
คู่นี้
อาจารย์มนัส
เสิร์ฟไปลูกนี้เอาแล้วเปิดได้แล้วยกมาฟาดไปลูกนี้เรียบร้อยเลยอะไรครับ
อาจารย์ชัยพจน์ ผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์ทิติวัฒน์อุษาสิริกุลและอาจารย์ธนากรเบญพุษาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
หกต่อสี่ อืมเกี่ยววิ่ง นี่เบอร์ยี่ห้านี่จริงๆก็เป็นทั้งนักกีฬาแล้วก็เป็นผู้ตัดสินด้วยนะ วันนี้ถอดเสื้อผู้ตัดสินนะมาแข่งในนามของ กลุ่มหกครับให้กับ กลุ่มตัวเองครับ ที่สังกัดอยู่ นะครับก็หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศนั่นเองครับ สี่ต่อเจ็ด เสิร์ฟข้ามลูกนี้ออกครับ เจ็ดต่อสี่แปดต่อสี่ครับ ยังแข็งแรงกันอยู่นะฮะบอกให้ แหมอายุสี่สิบแล้วนะครับผม ตรงนี้จะพยายามที่จะเปิดด้วยศีรษะและเปิดไม่ได้ครับ ฝั่งของกลุ่มหก สี่ต่อเก้าครับ แปะข้ามไปก่อนนะ แล้วลูกนี้ ลงด้วยจ้ะ หยอดมา ตัดจอดได้สวยครับ กลุ่มหนึ่ง ยืนนานไม่ได้นะรุ่นนี้ ตะคิวกิน เสิร์ฟเสิร์ฟออกหลังนะ เป็นแต้มของกลุ่มหนึ่ง ต้องขยับแข้งนะ ขยับขากันบ้างครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ เสิร์ฟมาเอาละ แล้วมงไว้ลูกนี้โอ้โห แล้วสังเกตไหมฮะเบอร์สิบห้าตัวชง ของกลุ่มหกนี่แกยังไม่ได้สัมผัสลูกเลยนะฮะ ต้องวิ่งบ้างแล้วนะจ๊ะ มาแล้วบล็อกลูกนี้ทำงานได้ดีครับ เป็นแต้มของกลุ่มหก เอาละขยับแล้วครับมาดูตัวชงหมายเลขสิบห้าครับกลุ่มหก จี้มาหน่อยครับอาก็เปิดมาได้ครับยกขึ้นมาได้แล้วจังหวะนี้โอ้โห ปาดไปโดนหน้าครับ เป็นแต้มของกลุ่มหก เจ็ดต่อสิบสอง เสิร์ฟไปลูกนี้ยังได้ครับยกมามองมาลูกนี้โอ้โหแล้วเจอสกัดกั้นนะได้ดีครับหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยตัวทำของกลุ่มหก ขึ้นไปบล็อกลูก มองลูกศีรษะได้ครับ สิบสองต่อแปด เอาเอายกมา แล้วปาดไปลูกนี้ ยังได้ครับตั้งใหม่แล้วปาดลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แปดต่อสิบสาม เปิดดีด้วยฮะ แล้วฟาดลูกนี้ ไม่ข้ามครับ สิบสามต่อเก้า อ้าวเปิดเป๋ไปนิดนึงอะแต่เอาลูกกลับมาโอ้แล้วจังหวะปาดไม่ได้ครับลูกนี้ปาดไม่พ้นครับเป็นแต้มของกลุ่มที่หนึ่ง อีกแต้มเดียวครับ จะปิด เกมเซตที่หนึ่ง เก้าต่อสิบสี่ ปาดไปเรียบร้อยฮะไม่ข้ามครับเป็นแต้มของกลุ่มหนึ่งครับในเซตแรกเอาชนะไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อเก้า เปลี่ยนแดนครับ เอาครับมาลุ้นในเซตสองครับ กลุ่มหกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อืมฟาดสวยครับ หมายเลขหนึ่งตัวทำของกลุ่มที่หนึ่ง หนึ่งต่อศูนย์ อืมบล็อกสวยครับ เบอร์สอง ของกลุ่มที่หนึ่ง กองทัพภาคที่หนึ่ง ศูนย์ต่อสอง กลุ่มหกยังไม่มีแต้มฮะ แล้วจ่ายมาแล้วคืนไปฟาดลูกนี้ เป็นแต้มครับ สามต่อศูนย์ เสิร์ฟหยอดไปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมาหยอดสวยครับน้ำหนักดี ศูนย์ต่อสี่ครับ แล้วเสิร์ฟมา หนักหน่วงแรงครับแต่ออก ดูหุ่นก็ผิดกันแล้วตำแหน่งแบ็คระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มหก เสิร์ฟดีครับกลุ่มที่หนึ่ง กองทัพภาคที่หนึ่ง ศูนย์ต่อหกครับ ยังบ่มีแต้มอะกลุ่มหก เสิร์ฟมาแล้วแตกแต้มอีกมา อ๋อเสิร์ฟได้อย่างนี้ก็ถือว่า พละกำลังยังดีอยู่นะครับรุ่นนี้ ลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของกลุ่มหก หนึ่งต่อเจ็ด อืมมันก็เสิร์ฟแรงจริงๆนะฮะโอ้แรงกันไม่มีตกเลยนะฮะ แต่ลูกมันออกเลยทุกลูกด้วยลูกเสิร์ฟของ แบ็คนะฮะของฝั่งกลุ่มที่หก นี่ก็เช่นกันเสิร์ฟออกเหมือนกัน สองต่อแปด เอาละเปิดได้แล้วยกขึ้นมา ลูกนี้เรียบร้อยเรไรครับ เป็นแต้มของกลุ่มหนึ่ง เบอร์สิบหกตัวชงฝั่งกลุ่มหกนี่ แหม นานๆได้สัมผัสลูกสักครั้งหนึ่งโอ้ ลูกนี้ทำได้ดีด้วยครับแหม เล่นลูก แตะหยอด ข้ามบล็อกได้สวยครับ ตัวทำของกลุ่มหก อืมเกี่ยวมาและจ่ายไม่สวยครับจังหวะที่สอง เป็นแต้มของกลุ่มที่หก ยังนำอยู่ครับกลุ่มหนึ่งเก้าต่อสี่ อ๋อล็อกให้ได้ครับกลุ่มหกเสิร์ฟไปลูกนี้เอามองมา เปิดลูกที่สองแล้วจังหวะซันแบ็กลูกนี้ แม่แกไม่มองเลยเนี่ย สี่ต่อสิบ อืม ดีฮะลูกนี้พลิกเด็ด ลงครับเป็นแต้มของกลุ่มหก ตัดหยอดสวยครับ กลุ่มหนึ่งได้แต้ม เกมอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะครับ เสิร์ฟออกครับ ถือว่า เป็นการออกกำลังกายฮะในรูปแบบของ เกมการแข่งขัน สิบสองต่อห้า ช้าๆยกมา โอ้เรียบร้อยเลยไรครับ ตัวทำก็ฝั่งของกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยถือว่าได้เปรียบกว่านะครับ ก็จะมามาสี่สิบต้นๆส่วนฝั่งนู้นก็โอ้โห น่าจะเยอะอายุ เสิร์ฟออกครับมา อีกแต้มเกมครับ ในเซตสอง สิบสี่ต่อห้ามารุ้น จี้ไปที่เบอร์สิบหกสักหน่อยนะลูกนี้เสิร์ฟออกครับ หกต่อสิบสี่เอ้า เบาๆไม่ต้องหนักแล้วลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ก็เป็นแต้มให้กับกลุ่มที่หนึ่งครับในเซตที่สองเอาชนะไปด้วยสิบห้าต่อหกสรุปครับกลุ่มหนึ่งเอาชนะกลุ่มหกไปด้วยสองต่อศูนย์เซตครับ เอาครับก็ จบไปอีกหนึ่งคู่นะครับเหลือเป็นคู่สุดท้ายในวันนี้ครับประเภททีมเดี่ยวชายรุ่นอาวุโสครับ ระหว่างกลุ่มห้าเจอกับกลุ่มเจ็ดนะเอามาดูกันนะแม่ มาดูรีลาครับ รุ่นอาวุโสกันบ้าง วันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชม นะและกดไลค์กดแชร์นะ ใครไม่แชร์นี่ จะแช่ง เอาก็ขอแอปนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมา รับชมคู่ต่อไป คู่สุดท้ายของวันนี้ครับประเภททีมเดี่ยวชายรุ่นอาวุโส กลุ่มห้าเจอกับกลุ่มเจ็ด วันนี้สวัสดีครับ